ร็อกกี้เมาท์เทน
จะดวลเหรอ จะดวลเหรอดวลได้ป่าวะ โอ้โห บอก มีอะไรนะ
ร็อกกี้เมาท์เทน
เชื่อ เรียบร้อย ที่แท้ข้างในก็คือมีดนั่นเอง
ร็อกกี้เมาท์เทน
จะหัวเราะทำไมวะ แล้วก็ Happy Birthday โอ้โห มา
ไอ้กระรอกหน้ามึน
ใครพูด เอาวะ New Start เนาะโอเค มานะครับก็
ไม่มาได้ปะร่า
เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันสว่างแล้วก็
Oh no. Oh no. Oh no, oh no, oh no.
เนี่ยมันกำลังสู้กันอยู่นะครับ ทีนี้ก็
ในวันที่ฟ้ามืดสลัวน่ากลัวสุด
ใครเป็น เจ้านายพวกแกโชว์ให้พวกเขาเห็นดิ
ๆข้าคือจุนเป่า ส่วนเจ้าคือไปจริง
บ้าไปละ มานี่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เขาเห็นเราพวกเรา โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ยังโหด ปึ๊บปึ๊บ
ออสติมอส
เฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย อย่าให้พวกอย่าให้เขาหนีไป โอ้ยโดนจับแล้วไอ้ตัวม่วง ฆ่ามัน Rocky Mountain โคโลราโดนะครับ แล้วก็อันนี้กำลังจะไปดู ในขบวนรถนะครับ ขบวนรถไฟว่ามีอะไรเก็บอะไรซ่อนเลยหรือเปล่า อันนี้มันหาห้องนี้ไปแล้วเนาะ อันนี้ก็ต้องมาเปิดดูอันนี้นะครับ ว่า มีอะไรบ้างเนาะ มีอะไรนะ โอ้ โอ้ เซอร์ไพรส์
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง Toy Gaming Channel ด้วยนะครับ
แม่วันนี้ผมมีเรื่อง ที่แท้ข้างในก็คือมีดนั่นเอง <laughs> จะหัวเราะทำไมวะ มีการดึงออกด้วย
People ain't here punching tickets.
นี่คือค่าตั๋วนะ
Huh. Seems like we made an unplanned stop.
ยังไม่ได้
Better go find out what's
แผนที่ ไม่ได้วางไว้เลย ยังไม่หยุด
กูเนี่ยทำไมไม่หยุดพูด
มาลุย ครับก็เล่นจากตอนที่แล้วนะท่านผู้ชม นี่เขาจะสอนเรานะครับว่า เขาบอกว่าเราสามารถเนี่ยtake down เนาะก็คือว่า คือเราสามารถลอบสังหารศัตรูได้เนาะโดยการกดตัว A นะครับ โอเคเนี่ยครับอย่างเช่นยกตัวอย่างให้ดูก็นี่นะครับ โอ้โห
Don't take it personal.
โหดร้ายโหดร้ายโหดร้ายมาก ไม่เป็นไรอันนี้เรามาดูนี้ต่อ อันนี้กดตัว S นะครับปามีดเนาะเป็นการปามีดโอเคผมปาเลยนะเชือก เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันจะมี2คนนี้อยู่นะครับเราก็ กด F5 เนาะเพื่อเป็นการ ขวัญและกำลังใจในการเซฟ นี่เราก็แอบทุบไอ้นี่ลงไป หนึ่งทีแล้วก็ต่อยไอ้นี่เข้าไปไอ้นี่ก็ยังไม่เห็นแล้วเราก็ แล้วก็ พามันลงไปใน <laughs> ตบที่หัวล้านว่ะตอนแรกผมเห็นว่ามันเหมือนแบบผู้ชายเนาะไอ้ผู้หญิงอะ แล้วก็ Happy Birthday โอ้โหหัวแตก เฮ้ยมันจะลุกมาแล้วว่ะ จะลุกหรอจะลุกหรอโอ้ย โดนอีกทีนึงเข้าไป <laughs> แล้วเสร็จแล้วนะครับ หลักการง่ายๆ ปล่อยมันลงข้างล่างนิ้วเลย ดูดิ โดนได้ป่าวะโอ้โห กระดูกหัก ซาดิสมากแล้วก็เหลือข้างบนครับมาเอามีดเนาะ Pick up the knife โอเคไอ้นี่ก็ลงตรงนี้ไป เบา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  ปีนปีนปีนขึ้นไป เอา save อ่ะ คือหมายถูกต้องกระโดดข้ามไปโอเค quick save บอกให้ quick save กระโดดลงไปเลย keep shooting เนาะอุ๊ย อะไรวะเนี่ยอันนี้ทำอะไรเนี่ยดูกัน เขาบอกว่ากด F เนี่ยจะได้ปืนเนี่ยครับ เดี๋ยวใจเย็นจะดวลเหรอจะดวลเหรอคาร์บอยป่ะคาร์บอยใช่ไหมฮะ ดวลใช่ไหมแต่กระสุนมีจำกัดนะท่านผู้ชมมี7กับ8นัดเองอะ ผมหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ผมต้องใช้ ลิดมีดลิดมีดสั้น เก็บ
Thank you for
นี่ไปทำอะไรอ่ะนี่เราไม่ได้ฆ่านะอ่ะ ศพเพื่อนนายเองอ่ะเอาเฮ้ย เอาไปดิ friendly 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 เหรอ มีจวงทิ้ง
Next time I better thin down
เอ้า เข้าไปในนั้นได้ไงวะ
loud.
อ่ะเอาไป God bless you ฮัชชู bless you <laughs> ไอ้พาก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชม อันนี้เราต้อง ถ้าไม่อยากใช้กระสุนเปลืองนะครับเราจะเห็นว่า ดูไม่ได้เฉยเลย เราจะเห็นว่าเราแนะนำนะผมแนะนำนะให้เอา มีดเนี่ยซ่วงเข้าไปมันแล้วก็เอามีดปาไปที่คนนู้นเนาะ เราจะไม่เสียอะไรเลย เรียบร้อยนี่ครับช่วยอันนี้นะอันนี้เป็นผู้ชายผู้หญิงไอ้ทายท่านผู้ชม
Well,
ผู้ชายเนาะ
I'd say you owe me one.
เจ้าเป็นหนี้ข้าข้าเป็นหนี้เจ้า
Hey, now.
เฮ้ย
Are you kidding me?
อย่าเล่นได้ไหม ยิงไอ้ไม่ใช่นะครับจะยิงไอ้ตัวหลังเนาะหัวโล้นทุกคนเลยวะ
Say we're even now. Now I suggest you return to your wagon.
กลับไปเถอะ ฉันจะ จัดการทุกอย่างเอง
Two?
เหมือนกับที่เจ้าโดน ในสองคนนี้เหรอ คูเปอร์
Mr. Cooper, I've been hired to make sure this train gets to Flagstone. I'd appreciate it if you don't get in my way.
ซาบซึ้งใจมาก
Well,
ที่อยู่ในทางของฉัน
McCoy, Doctor.
อันนี้เขาเป็นหมอนะบอก
right.
คุณหมอมาคอยนะครับ
The way I see it, there's only one way forward, and I got
ทางเดียวที่เดินเข้าไปข้างหน้าแล้วก็ไปเอา flagstone
Suit yourself, but don't say I didn't warn you.
บอกแล้ว ข้าบอกเจ้าแล้วนะอย่าหาว่าข้าไม่เตือนเนาะ I didn't warn you ผมว่า flagstone น่าจะเป็น อุโมงค์ตรงเนี้ยครับเนี่ยไอตรงที่
So, looks like the bandits
เนี่ยครับ
the tunnel.
Why do you think the train's
เขาบอกไอ้คนเลวเนี่ยมันกำลังบล็อกทางเข้า
rocks?
เนี่ยรถไฟมันไปไม่ได้มันบล็อกทำไมวะมันปล้นสะดมเหรอมีไดนาไมต์ด้วยตรงนี้
You think they have a stash of dynamite up on that plateau?
Yeah, grab it and clear the tunnel. Not such a bad plan.
ไม่ใช่แผนที่เลวเลย
Bad plans.
Fair enough.
ฉันจะทำแผนนี่แหละ
Let's get to it then.
โอเค
Sure.
เริ่มกันเลย ก็ เดี๋ยวนะเราสามารถคุมได้2คนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะคนนี้เขาเลือดลดฉีดตัวเองได้เปล่าวะ ฉีดตรงนี้ ไม่ได้
Take care of that.
กำ อ๋อตัว G โทษทีนะครับฮิวตัวเองได้คนนี้ดี มีข้อดีนะครับ The Doctor
Well,
อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันนี้ทำอะไรได้บ้าง
don't say
เขาบอกว่าเราสามารถโยนกระเป๋าครับแล้วก็ถ้าศัตรูมาหยิบกระเป๋าเนี่ยเขาจะหันหลัง กลับไปปกติเนี่ยเขาจะ survey ด้านหน้าตรงนี้เนาะตรงสีม่วงๆครับแต่ถ้าเขาได้รับกระเป๋าแล้วเนี่ยเขาจะ survey ไปทาง อีกทิศหนึ่งเนาะเป็นทิศตรงข้ามเหมือนแบบโดน <laughs> อะไรวะสเปรย์พริกไทยเหรอผงอะไรสักอย่างเนี่ยท่านผู้ชม นี่ไงมันจะกลับมุมมันจะกลับ แค่นั้นเอง อันนี้เนาะแล้วก็2คนนะครับ ก็เดี๋ยว ไม่ได้ตบมุกเลย คนที่2อันนี้ เป็นกระเป๋า โยนข้ามได้ปะไม่ได้ไม่ได้เกินไป เดี๋ยวผมเอาไอ้นี่จัดการเลยดีกว่าง่ายดี เฮ้ยเดี๋ยว ฟักอะไรฟักอะไร ฟักอ๋อไม่ใช่แตงไทยใช่ไหมฟักใช่ไหมอ่ะ ปิดฉากมันได้ง่ายๆอย่างนี้แหละ อะไรอะไรโอ้โหตายแบบ slow motion มาก นี่มีระฆังเตือนอะไร alarm zone แล้วเหรอโดนไปแล้วเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้อง โยนให้เขาแบบ เล่นบันจี้จัมป์ก่อนนะครับ ปะโอ้โห บันจี้จัมป์ โอเคโอเครู้สึกว่าเดี๋ยวไอตัวเนี้ยครับไอตัวม่วงเนี่ยมันจะได้ sniper ยิงอ่ะนี่ไงได้ปืน sniper กดยิงมีกระสุน5นัดเนาะ พอ เนี่ยครับ เราสามารถที่จะ โอ้โหยึดเป็ด อย่างโหด อ๋อไอ้นี่เข็มฉีดยาพิษเนาะไปเราต้องคุม2ตัวแล้วตอนเนี้ย ไป อันนี้คืออะไรอ๋อไม่ต้องซ้ำ โอเค อันนี้ ต้องให้ไอ้เนี่ยเอาสะพานปีนขึ้นมาแล้วไอ้นี่มันปีนไม่ได้เหรอปีนไม่ได้เนี่ย ขึ้นมาทางนี้เนาะเอาสะพานปล่อยลงมาให้ไอ้ตัวที่2ปีนขึ้นไปนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคอันนี้มันมีกี่ตัวนะ3ตัวเนาะ ดูทิศอันนี้ก็จะมองตรงนี้อยู่แล้วก็อันนี้ก็จะมองตรงนี้ ส่วนนี้ก็สอดส่องอยู่ตรงนี้เอาง่ายๆนะอ๋อหินมันบังตรงนี้ได้เราจัดการในนี้ก่อน เดี๋ยวถ้าเฮ้ยมันเห็นว่ามันเห็นโทษที มันเห็นวะเออกูโทษใครวะ พาไปแล้ว ถ้าจะใช้ sniper ยิงเนี่ย อันตรายอยู่นะเดี๋ยวมันนะ เดี๋ยวเราต้องรอไอ้นี่ครับเดินสวนกลับไปทางนั้นแล้วก็ลอบฆ่าไอ้นี่ แต่มันต้องฆ่าด้วยระยะไกลนะครับไม่งั้นมันจะเห็นเนาะ ก้มดิ นี่แต่ว่าเนี่ยช่วงเนี้ยมันถ่วงเวลาได้อยู่นะไปดิ เชี่ยมันหันมามองแล้วว่ากำเดี๋ยว ผม sniper ได้ยินปะโอ้ไม่ได้ยินเว้ยเฮ้ยมาดิมาดิดิ เก็บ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 มาดิ
His friend will figure out he's not.
โอ้ยช้าแท้ช้าแท้เร็วๆโอเคมันก็จะหายไปคนหนึ่งแล้วนะแล้วผมก็กดเบอร์หนึ่งเดินมาตรงนี้ ไม่ต้องก้มแล้วมึงเร็วๆเลย โอ้ยเฮียก้มก่อนก้มก่อนก้มก่อน โดนป่ะโดนป่ะเจอป่ะเจอป่ะโอ้ยเกือบ แล้วก็เดี๋ยวเอามีดปักมันอิเรียบร้อย มีดปักมันปุ๊บแปลมีดเนาะ แล้วก็รอ cooldown แล้วก็มีดปักอีกรอบนึงก็จะจบภารกิจ อันนี้ก็แอบอยู่ตรงนี้ไปก่อน เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนมันเห็นตรงไหนมั้งนั่งลงเฉยเลย กดเบอร์2เข้ามาตรงนี้เลยก็เบอร์1ก็เข้าไปเก็บมีดเนาะ เรียบร้อยเดี๋ยวผมดูว่ามีอะไรให้เพิ่มทำนะครับ เขาบอกว่าguard wearing ponchos คืออะไรเนี่ยกระเป๋าทำอะไรได้อีก Don't get the fool easily เขาบอกว่า <laughs> อย่างโง่ง่าย They don't leave their post อ๋อ and detect last a lost shooter เหรอ เขาบอกว่าคนเนี้ยเขาไม่เขาจะไม่สนใจเขาจะมองแบบ guard wearing ponchos อะไรเนี่ยคือมันจะไม่เขาเรียกอะไรครับแบบ คือไม่ลัง ไม่ <laughs> ทำไมกู พูดไม่ออกวะ ไม่เบี่ยงเบนความสนใจแล้วนั่นแหละนั่นแหละ เนี่ยไอเนี่ยไอพอนโชเนี่ยยิงแม่งเลย เบี่ยงเบนความสนใจใช่ไหม
Trust me, I know.
อันนี้ได้อยู่นะ เดี๋ยว ก็ไม่ยากนะท่านผู้ชมก็คือเอามีดไปปาใส่มันแล้วก็ เอามีดไปปาใส่มันแล้วก็ต่อยมันจ้วงทีหนึ่งแค่นั้นเองเฮ้ยมี alarm ตรงนี้ป่ะ เดี๋ยวนะนี่ไง ตาม step แล้วก็เบอร์2ก็วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย เรียบร้อยแล้วก็จีให้นี่มัน เติมเลือดเติมเลือดแล้วก็เบอร์1ก็ save ก่อน อันนี้ยังไม่ตายนะเดี๋ยวเราจะต้อง ต่อยมันได้อีกป่าวะ โอ้โหเหี้ย มันทุบได้เรื่อยๆเหรอวะโอ้โห ทุบได้เรื่อยๆ โอ้ย อ้าวไอ้เป็นเหล็กทำไมมันไม่หาวตามกูวะอ้าว ไปเอาไอ้นี่ เฮ้ยเดี๋ยวผมมีอะไรเล่นนะสนุกสนุกนะครับครับปล่อยมันลงตรงนี้แหละปล่อยมันเดี๋ยว เนี่ยเอามันลงตรงนี้แหละ bye bye เอา ตายปะตายดิ ไปเกี่ยวมีดไป เรียบร้อยนะครับพอมีดอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวจีจะไปอย่าไปทางนั้น โดนเตือนหรอก โอเคลงมาเบอร์2ลงมาตามมา
You take care of that. Let's go about this quiet. I take one. You take the other.
ฉันจัดการคนนี้ อีกคนนึงจัดการอีกคนนึง โอเค ก็เมื่อกี้ผมก็น่าจะ 2แล้วเดี๋ยว กด 1A เข้าที่
Let's get going.
แล้วยังไงอะ โอเค ได้ละ โอ้ โห เป็นศพไปซะ
Gotta love bandits. Let's move you out of the way.
ไปนะ เฮ้ยนี่มันไม่มีแรงเลยไงเนี่ย ฮะ เฟรดริกมันก็ก้มหน้าอย่างเดียวเลยเฟรดริกเฟรดริกอย่าโอ้เล่นเฟรดริกดีกว่าคุณ มาเดี๋ยวคลิปนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้จะค่อนข้างที่จะยากนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมหยุดไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน save ไว้แล้วกันเดี๋ยวค่อยมาติดตาม part ต่อไปนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง Toy Gaming Channel ด้วยนะครับ
กดไลค์ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับไปแล้วครับขอบคุณครับ